ก็ต้องขออภัยที่มาช้า ความจริงก็ นะมัน
องค์การมหาส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่สองก็คือ ท้องถิ่น
มันแบบนี้โดยตลอด อืม
ผมขออนุญาตว่าในส่วนของปภนะครับ ซึ่งตามประกาศหลักเกณฑ์การให้เหมานะครับ ข้อสอง ค่าอุปกรณ์ค่าว่าต้องเป็นพวกค่าตอบแทนผู้มาปฏิบัติงาน ค่าอาหารจัดเลี้ยง
ด้วยหรือไม่ เราไม่รู้ไง เราต้องฟังจากสาธารณสุขจังหวัด
แล้วก็มาตรการอื่นทั้งค็อกเทลแอลกอฮอล์ทั้งเครื่องเย็น ตามงบประมาณของอบจเนี่ย ตอนนี้งบกลางนะครับที่จะโยก
การ เป็นผู้ว่าการจังหวัดผ่าน ที่เป็นหนึ่งในข้อสั่งการของ ลด การแพร่ระบาดของเชื้อ ก็ต้องขออภัยที่มาช้า ความจริงก็ นะบางอย่างก็แค่อย่างสองอย่างนะครับเรื่อง ล้วนแล้วแต่สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็คือเรื่องของแรงงานผิดกฎหมาย นะครับ ซึ่ง พอ ออก จึงจะมีการสั่งการไปในทุกพื้นที่ ความสำเร็จผลมากขึ้นในพื้นที่เราในทางปฏิบัติ ก็ถือโอกาสนี้
รัฐบาลนะครับท่าน ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งการ
วันศุกร์นี้นะคะก็ conference ให้กับแรงงาน จังหวัดแล้วก็ดีก็จะพบปัญหาอยู่บ้างว่า แรงงานที่ทำ
ส่วนคนต่างด้าวที่มีแล้วก็จะเป็นประเภทเดียวกันครับขึ้นทะเบียน
แรงงานที่มีแล้วที่ไม่มีนายจ้าง
ที่มีนายจ้างก็เหมือนกัน